เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ เจ็ด เดือน หก นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ทางตัวเกม Ragnarok Origin นะครับ ได้ทำการอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของระบบต่างๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะฮะ อย่างแรกเลยฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะครับ Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกนะฮะ เพื่อนๆท่านใดนะครับอยากเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลย มีทั้งในส่วนของ Facebook และก็ LINE นะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่น Ragnarok Origin สำหรับใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับก็ติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับและก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมบอกมาจากช่อง NutserX ด้วยละกันนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม Ragnarok Origin นะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับในส่วนของกิจกรรมนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ระบบ rune นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแล้วเราควรจะทำเลยไหมนะครับหรือว่าเราควรจะดูท่าทีก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาให้คำตอบกันนะครับอ่ะไปดูกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับผมขอเกริ่นก่อนนะครับสำหรับข้อความต่อไปนี้นะครับหรือว่าการแนะนำหลังจากนี้นะครับจะเป็นในส่วนของความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่ามีข้อมูลดีๆที่ดีกว่าผมนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีข้อความแนะนำก็ขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับข้อความแนะนำนะฮะโอเคนะครับตอนนี้นะครับทางตัวเกมได้ทำการอัปเดต patch ใหม่แล้วใช่ไหมครับอย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับเมื่อเรากดไปที่อีเวนต์นะครับเราจะเห็นได้ว่ามันมีในส่วนของนี่เลยนะครับซากปรักหักพังนะครับหรือว่าจูปิลอสนั่นเองนะครับ dungeon อันนี้นะครับเพื่อนๆ dungeon นี้คือการหาในส่วนของ rune นั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆทำการลงนะครับเราจะได้ในส่วนของของขวัญนะฮะแล้วก็ในส่วนของ dungeon นะครับจะมีความยากอยู่ด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับทำการท้าทายนะครับในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับเราจะได้โอกาสในการ drop มากขึ้นนะครับสำหรับ rune ที่มีความ limited หรือว่า rare มากกว่านะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าเราจะเลือกลงในส่วนของระดับไหนนะครับสำหรับผมแล้วนะฮะก็คงจะหาเพื่อนๆคนแบกนะครับให้ลงระดับสามนะครับเราจะได้ในส่วนของนี่เลยนะครับกล่อง rune ซึ่งประกอบไปด้วยนี่เลยนะครับจะมี rune นะครับก็คือ rune ประจำอาชีพนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายฟังนะครับว่า rune แต่ละอาชีพนะครับแล้วก็ rune ในส่วนของนักธนูเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอเอาไว้ก่อนนะครับขออธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของรางวัลท้าทายนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของรางวัลช่วยเหลือด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยรางวัลอันดับนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมมองว่ายังไงนะครับไม่ว่าจะกิจกรรมไหนนะครับผู้เล่นนะครับที่เป็นสายเติมเยอะยังไงก็ได้อันดับอยู่แล้วนะครับส่วนใครที่เติมน้อยไม่จำเป็นนะครับต้องเอาตัวเราไปเทียบเพราะว่าทางสุลต่านนะครับหรือว่าผู้เล่นที่เติมเยอะนะครับเขาต้องได้รับผลประโยชน์ที่ดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับเราไม่สามารถที่จะไปแตะได้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ที่สัก สามร้อยถึงหนึ่งพัน หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ก็โอเคแล้วนะครับ ขอให้ติดระดับตรงนี้ก็พอแล้วนะฮะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะนะครับ เราไม่ได้ลงทุนอะไรขนาดนั้น ก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องได้ของเยอะขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะครับ ในส่วนของดันจูปิลอสนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะมีคนแบกนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนคนไหนนะครับที่ ซี พี เยอะก็อย่าลืมแบกคน ซี พี น้อยด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการหาในส่วนของ rune นะฮะสำหรับดันจูปิลอสนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือนี่เลย Stone Table นะครับหรือว่าโต๊ะหินของเรานั่นเองนะครับอย่างแรกเลยเมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับเราจะสามารถที่จะใส่ rune ตรงนี้ได้เลยนะครับตามรูปบวกตรงนี้ได้นะครับให้เราเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะใส่ rune ประเภทอะไรนะครับแต่ตรงนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องมีในส่วนของหิน stone หรือว่า rune ก่อนนะครับ book นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับประเภทของ rune นะครับจะแตกต่างกันออกไปนะครับมีอยู่ สาม ประเภทด้วยกันหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Active Rune นะครับแล้วก็จะเป็น Build Rune แล้วก็จะเป็น Passive นะครับในส่วนของอันแรกนะครับผมจะอธิบายง่ายๆภาษาชาวบ้านแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องมาเป็นแบบทางการอะไรเยอะเนาะนะครับ rune หมวดแรกนะครับจะอธิบายสั้นๆก็คือในส่วนของ rune ประเภทนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของ skill เพิ่มเติมได้นะครับนี่เลยเห็นไหมอย่างเช่น skill นี้นะครับสร้างวงแหวนรัศมีสามเมตรนะครับในพื้นที่เป้าหมายเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในพื้นที่วงกลมทุกคนจะได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับอันนี้คือในส่วนของการใส่ skill เพิ่มนั่นเองนะครับแล้วก็ระดับถัดไปนะครับจะเป็นในส่วนของ rune สีทองนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็จะไล่เป็นแดงทองแล้วก็ม่วงแล้วก็ฟ้าใช่ไหมครับแล้วก็ skill สีทองนะครับจะมีสาม skill ด้วยกันสีม่วงก็จะมีสามนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการใส่นะครับหรือว่าอัญเชิญ skill ต่างๆขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเสริมเติมแต่งสำหรับอาชีพของเรานั่นเองนะครับก็จะเป็น Active นะฮะแล้วก็อันที่สองนะครับจะเป็น Build นะครับ Build ก็คือตัวละครของเรานั่นเองนะครับแต่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีๆนะครับอาชีพนักธนูนะครับจะมีแค่อันเดียวนะครับ Assassin จะมีแค่อย่างเดียว Wizard จะมีแค่อย่างเดียวแล้วก็ในส่วนของ Mercenary ก็จะมีแค่อย่างเดียวใช่ไหมครับแต่เพื่อนๆลองสังเกตนะครับพระนะครับหรือว่าในส่วนของ Knight เนี่ยจะมีสองประเภทด้วยกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ากรณีนี้นะครับ ทางตัวเกมนะครับหรือว่าทางผู้พัฒนายังไม่ได้เอา rune ในส่วนของอาชีพที่รู้สึกว่ามันโหดนะครับหรือว่าอาชีพที่มีคนเล่นเยอะๆเนี่ยลงนะครับมันจะมีสองอาชีพด้วยกันก็คือ Knight กับพระเนี่ยที่เอาลงก่อนนะครับมีสองประเภทด้วยกันนะครับดูจากสัญลักษณ์ไอคอนก็ได้นะครับมันจะแตกต่างกันถูกไหมครับซึ่งพอเรามาอ่าน skill ของ rune อันนี้นะครับมันเขียนไว้อยู่แล้วนะครับชัดเจนเลยก็คือ Trap นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ตรงสายนะครับแล้วก็ rune Assassin นะครับมันจะไม่ตรงสายเช่นกันนะครับในส่วนของ Wizard ก็จะไม่ตรงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะรอในส่วนของ rune ใหม่ได้นะครับก็รอไปก่อนนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็อันนี้เลยนะครับ Passive Rune นะครับให้เพื่อนๆเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับเพื่อนๆเล่นอาชีพอะไร ก็หา status ที่ใช่นะครับ วิธีการดูง่ายๆสำหรับตัวผมเองนะครับหนึ่งเลยนะครับ ให้เรากดไปที่ rune และดูขวามือบนนะครับ มันจะมี status เพิ่มตรงนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับจะบวก P def นะครับบวกสิบใช่ไหมครับ อันนี้ M def บวกห้าใช่ไหมครับ เราก็หานะครับจนกว่าเราอยากจะได้ในส่วนของ status นั้นๆ แต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูในส่วนของ skill ตรงนี้ด้วยนะครับ หรือว่าความสามารถของหินนั้นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ P def ห้าใช่ไหมแล้วก็เห็นไหมนะครับ อันนี้เลยคิบวกสี่นะครับ ถามว่า snipe ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ของเขานะครับ เมื่อปริมาณเลือดสูงกว่า ห้าสิบเซนขณะคิมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะสูญเสียปริมาณเลือดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์และจะทำให้ cri damage เพิ่มขึ้น สิบ นะครับ ก็คือเราสามารถเพิ่มคีขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์แต่นะครับเลือดจะเสียอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นต้องอ่านดีๆนะครับ ในส่วนของหินหรือว่า stone นั่นเองนะครับ อย่างเช่นนี่เลยนะครับ สีทองก็เหมือนกันนะครับ ให้เราเลือกตามใจเลย แล้วก็จะเป็นสีม่วงไล่ระดับลงมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะ แล้วเพื่อนๆสังเกตไหมครับ การหา rune นะครับนี่เลย มันจะต้องใช้เศษสะสมนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดได้ของดี เราก็สามารถที่จะเอา rune มาใช้ได้นะครับ แต่นะครับดูดีๆนะ เราสามารถที่จะซ่อมแซมได้เช่นกันนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเราจะซ่อมแซมอะไรยังไงนะครับ มันคือการสะสม rune หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะนะครับ ผมก็เพิ่งจะมาเห็นในส่วนของระบบนี้เช่นกันนะครับ ยังไงก็ฝากคำแนะนำไว้ด้วยกันนะครับ นี่เลย ชั้นในปัจจุบันนะครับ เราสามารถที่จะได้รับเอฟเฟกด้วยนะครับสำหรับชั้นนะ แล้วก็จะเพิ่ม พี วี พี damage อีก ห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาทำตรงนี้ด้วยนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าซ่อมแซมคืออะไรนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของการสะสม rune หรือว่าได้ rune ซ้ำก็ได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ อาร์ โอ Shop นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาในส่วนของเหรียญแมวนะครับ เราจะเห็นได้ว่านี่เลยนะครับ มันจะมีกล่องให้เราซื้ออยู่นะครับหนึ่งกล่องนะครับต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ แมวนะครับ เราสามารถซื้อได้ ห้าสิบ ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งเราจะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ แต่ให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับ มันมีโอกาสที่จะออกในส่วนของเศษด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครจะซื้อก็คิดดีๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ rune นะครับ จะเป็น rune ล็อกนะครับ ถ้าเป็นสีม่วงนะครับ ไม่สามารถขายได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นสีทองนะครับ ก็คือขายได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แต่ราคานะครับบอกได้เลยว่าโหดมากๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แมวนะครับ ใครที่มีงบประมาณก็อย่าลืมนะครับมาซื้อกันด้วยนะฮะ ก็นี่เลยที่สำคัญที่อัปเกรดมาใหม่ล่าสุดนะครับ Gov Shop นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันมีในส่วนของเรเวลนะครับ Gift Box ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ สามสิบห้า กี่รางวัลนะครับ ถึงเลเวล แปดสิบ นะครับ ให้เพื่อนๆลองคำนวณดูนะฮะถ้าเกิดใครอยากจะลงทุนนะครับ เราซื้อทั้งหมดกี่พันแมวนะครับ เราถึงจะได้ของทั้งหมดในนี้นะครับ ถ้าเป็นสุลต่านก็คงจะเติบโตกันแบบมหาศาลเลยนะครับ ครั้งนี้เราจะเห็น ซี พี ที่ก้าวกระโดดมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีดราม่าหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับคนเลเวลน้อยแล้วไปหาในส่วนของตี้ตีบอสนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรับประกาศกัน สองร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ ตอนนี้แล้วคนที่ สองร้อย หรือว่าร้อยกว่าๆเนี่ยจะอยู่อย่างไร นะครับเพราะว่าโรคนี้มันโหดร้ายเหลือเกิน ก็อย่าลืมนะครับมาซื้อกันได้นะครับสำหรับกล่อง Gift Box นะครับ Gov Shop นั่นเองนะฮะก็มีของรางวัลมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น e l u นะครับหรือว่าใบต่างๆ Guild Token นะครับตั๋วกาชานะครับโอ้โหบอกได้เลยว่า เยอะมากๆนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะฮะเพื่อนๆลองสังเกตนะครับไม่มีเวลากำหนดนะครับว่าเราซื้อได้ถึงวันไหนนะครับแล้วก็สามารถซื้อโดยใช้ diamond ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าการเติบโตของสุลต่านเนี่ยนะครับจะบึ้มบั้มซัมเบ้มากนะครับและนอกจาก Gov Shop นะครับเรายังมีในส่วนของ Diamond Shop อีกนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเพื่อนๆจะเห็นในส่วนของบล็อกนะฮะก็จะมีด้วยกันสองอย่างด้วยกันนะครับจะอยู่ถึงสี่วันเท่านั้นนะครับก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับตรงนี้จะใช้ diamond ในการซื้อนะครับสัปดาห์หนึ่งได้สิบครั้งนะครับอันนี้สัปดาห์หนึ่งในยี่สิบนะครับในส่วนของกล่องอันนี้นะครับเราจะได้ในส่วนของการสุ่มนะครับรูนปะปนกันไปนะครับจะเป็นสีทองกับสีม่วงนะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับถ้าโชคดีก็ได้รูนแท้ไปถ้าเกิดโชคร้ายก็ได้เป็นเศษไปแล้วก็เก็บไปครบห้าสิบนะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการสุ่มนะฮะเช่นกันนะครับก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่มีงบประมาณเนาะสำหรับผมแล้วนะครับ Stone Tablet นะครับหรือว่าในส่วนของระบบรูนเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับเพิ่มความสามารถให้กับผู้เล่นได้แต่การทำของมันเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็จะเอื้อไปในสายเติมเช่นกันแต่สายฟรีก็สามารถหาได้นะครับจากดันจูปิลอสเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่แง่คิดนะครับว่าเราจะรีบเพื่อจะแข่งกับใครหรือเราจะแข่งกับใครแล้วเราต้องรีบนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการเล่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับต่อให้เราจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยเป็นค่อยไปสำหรับในส่วนของรูนนะครับผมอยากให้รออีกนิดหนึ่งนะครับว่าจะมีอะไรใหม่ไหมเพราะว่าสำหรับในส่วนของหัวข้อบิวนะครับมันไม่มีประเภทที่ตรงกับสายที่เราเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราดูท่าทีไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรใช้ก็ใช้อันนั้นไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างสนุกนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันนะครับใครอยากเก่งก็ให้เขาเก่งไปนะครับสำหรับเราแล้วก็พอมีพอกินนะครับก็วันนี้รีวิวระบบรูนสั้นๆนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรยังไงนะครับหรือว่ามีข้อแนะนำยังไงสำหรับช่องผมก็ยินดีต้อนรับทุกความคิดเห็นนะครับสำหรับวันนี้รีวิวสั้นๆสำหรับระบบรูนนะฮะวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนกับเกม Ragnarok Origin นะครับผิดพลาดประการใดรีวิวมั่วซั่วยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ